แล้วนะเต็มประสงค์หลวงรู้ธรรมสุริยาสำราญรง พระอินโมทนา
อันเนี้ยใช่แล้ว
สาธุการ แล้วเทพประกาศศาสนา พระพุทธาแห่งเมืองรัตนา มาฤคทายาสถานกุสินารา ชาลวาโนทยานที่นิพพานตถาคต เปลืองปลดปรง เนชานตีนิเวศเขตขันถึงมัลลา บูชาพระสรีระนั้นพร้อมพระสงฆ์ ข้อเดชาสังเวชนียาของพระพุทธองค์ แล้วก็ขอทรงเสริมแสงสั้น อนั้นปัญญาคุณ อปัญญาคุณ ว่าอปัญญาคุณ ก็ขอนอบน้อม นั่งบังคมสักนิดหนึ่ง เมื่อกล่าวถึงนางสำนักไทย ล่วงเลยวันพันพันนมนานมา พระทิวหาพวกข้า มาตายก่อน เลยแรวรางห้างพัวให้ตัวทิพ อยู่คนเดียวเดียวติดนอนติดมอน อยากมีผัวเร็ววันให้สั้นกรอน เลยแรมร้อนเดินทางมากลางดง
อันตัวข้าหนีมีนามว่าสมณขาผู้เลอโสม สวยสง่า หน้าทีนี้ไม่มีใครจะงามสู้ข้าได้ แต่โชคชะตาช่างกลั่นแกล้งข้า
เพิ่งแต่งงานใหม่ๆสามีก็ดันมาชิงตายไปซะก่อนโอพี่ชิวหว ผัวข้าผัวขา ฉันพี่ไม่น่าด่วนตายไปซะก่อนเลย แต่ก็สมควรอยู่ดอก เด็ดพี่ทศกัณฐ์ในเฝ้ากรุงลงกาดันมาหลับซะแต่ไม่หลับเปล่านะกาการักมกนี่กาดันเอาลิ้นไปครอบเมืองเอาไว้พอเด็ดพี่การกลับมาคิดว่าเมืองหายไปไหนก็เลยจับลิ้นตุ้มเลยพี่คะ หายหวางไปเลยกาตายคนละทีนี้หือ เบื่อ หลอกเดินไปนอนดีกว่าเรา ขอยอกอนถึงสวรรค์จันพิภพ ขอน้อมน้อมยอยอดเกียรติรักษา พระผู้มีสีสวรรค์ประภัสสร ด้วยพระพรของบัลลังก์นางเทนบอน ตึงต้องจรจากวังยังแดนไกล พระรามหลักสีดาผู้น่าสงสาร ต้องจากบ้านจากเมืองเรื่องสดใส ออกบวชมาอยู่ป่าดงเที่ยวพงไพ อีก14 ปีเมื่อไรคอยกลับวัง เอ้ยคอยกลับวัง ดูสิ เด็กพี่รามต้องมาออกบวชตกระกำลำบากเพราะแม่แก้วเกสีแท้ๆที่ทำให้เด็กพี่ออกจากวังแล้วให้พระพุทธลูกของตัวเองขึ้นครองราชย์แทน
อ้าว ไม่ใช่นางคมหรอกหรือมังคะเด็ดพี่ยา ถอยได้เลยไหมคะเด็ดพี่ราม
เป็นเพราะพี่เองเลย ที่ตอนเด็กๆเคยไปแกล้งนางคม นางเลยแค้นพี่ เฮ้ย
แกล้งยังไงหรือมังคะ
ตอนเด็กๆที่เคยฝึกซ้อมยิงธนู โดยเอานางค่อมมาเป็นเป้า แล้วให้แกล้งยิงไปข้างหน้า แล้วยิงไปข้างหลัง ให้นางเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมา นางอับอายมากก็เลยแค้นพี่แต่ก็ดีแล้วแหละเพราะถึงยังไงพี่ก็ต้องออกไปปราบยักษ์อยู่แล้วถ้าพี่ทูลเสด็จพ่อตรงๆก็กลัวท่านจะเสียใจ ที่พี่ไม่อยู่ขึ้นครองราชย์ให้ เฮ้ย
อุ๊ยดูนั่นสิเด็ดพี่ ใส่น้ำใส่อาบจังเลยมั้งคะ งั้นเราไปอาบน้ำก่อนดีไหมคะ
ดีดี
งั้นเราไปกันเถอะค่ะ
ตั้งแต่ที่สามีตายหาผู้ชายถูกใจ เป็นวันที่น่าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งดูดี แล้วพาไปเที่ยวสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ที เสียบหูกันตั้งหลายคนก็เสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ว้าย ตายแล้ว สงสัยดิฉันจะได้สามีใหม่กับเขาข่าวดี เมื่อคืนฝันว่าได้เจอชายหนุ่มรูปงามงาม มันน่า เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรอ่ะอุตา อุตา อุตา ผู้ชาย ว้าย หล่อ ใช่เลยผู้ชายคนนี้แหละว่าที่สามีฉัน ไม่ได้ต้องสวยก่อนสวยก่อน โอ๊ย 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 โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย แม่นางแม่นางเป็นอะไรบ้างไหมอย่าเอาลงฉันนะ เอา ไหนไหนข้าดูให้แม่นางเป็นอะไรบ้างไหม อย่ามายุ่งฉันโอ๊ย เดี๋ยวพี่เพคะ เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะมาหาน้องหน่อยเสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะมาหาน้องพี่ เสด็จพี่เพคะมาหาน้องหน่อยมาหาน้องพี่ เสด็จพี่เพคะ มาหาน้องหน่อย เสด็จพี่
เฮ้ยออกไปนะ
เสด็จพี่เพคะ
เฮ้ยออกไป
เสด็จพี่เสด็จพี่ทำไมไม่มาหาน้อง ทำไมเสด็จพี่ถึงไม่สนใจน้อง น้องจะสวยซะขนาดนี้ทำไม อ๋อเป็นเพราะแกคนเดียวนางสีดามาให้ฉันตบซะดีๆมาสิ แก ให้ฉันตบซะดีๆเถอะ โอ๊ย หยุด นางสีดาหลีกไปเดี๋ยวข้าจัดการเอง เก๋ช่างไม่เจียมตัวเลยนะ รูปชั่วตัวดำสักขนาดนี้ใครเขาจะไปเอาเก๋ จะยอมไปดีๆเนี่ยจะไปยอมไปดีไหมไม่ไปใช่ไหมเก๋หูแกก็ขอเถอะ โอ๊ยว่าฉันเจ็บนะ ขออีกแผลด้วย โอ๊ย เด็กพี่คะช่วยน้องหน่อย เด็กพี่ แก ส่งน้ำหน้า อย่ามายุ่งกับฉันดีนะน้องสีดา อะไรนะพี่เสด็จพี่ น้องเป็นนางเอกนะต้องสำรวมหน่อยนะ ลืมไปนะเสด็จพี่งั้นเราไปกันเถอะ คอยดูข้าจะให้เดี๋ยวพี่กันมาจัดการกับพวกเจ้า นางสีดาก็จะให้เดี๋ยวพี่กันมารับตัวเจ้าไปทำเมีย และให้เดี๋ยวพี่ดำเป็นของข้า เดี๋ยวพี่ดำทำไมเดี๋ยวพี่ดำไม่รักข้า ก็ออกแต่สวยสักขนาดนี้ทำไม ข้าเสียใจ การแสดงหนังตะลุงก็ได้จบเพียงแค่นี้ขอขอบพระคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้รับชมขอขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันเวอร์ชันใหม่นะคะ ค่ะ
เมื่อยมือได้ไหมปิดยัง
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับการแสดงสิงห์ทองเสียงทองวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ทีมนักแสดง